สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโอ้ยไอเล็กเอ้ยไอเล็ก
มาดิเอายัง
วันนี้อยู่กับผม VARZ นะครับ คือเกม War Z เซิร์ฟ What นะครับ มันเป็นเซิร์ฟสไน
เห็นมีคน
ไปดูกันเลย วันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งกับไอเล็ก
ลีลางี้แหละ
โอ้ไอเล็ก ไอเฮียโอ้ยโทษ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  วันนี้เราจะมาหนึ่งหนึ่งแก้ตัวจากคลิปที่แล้วนะฮะ ไป safe zone safe zone หรือ
มายัง safe zone ไรมานี่เลยในห้องหนึ่งเนี่ย
เซิร์ฟหนึ่งเหรอโอเค เราจะมาแก้ตัวนะฮะ
หรือไม่ไหวไม่ไหวก็บอก
ไปเข้าแล้วเข้าแล้ว เอาให้น่วมเลยสัตว์ ไปเข้ามาเข้ามา
อะไรมาโล่งๆเลย
อ๋อได้
หรือไม่ไหว
ไหวมา
โอ้ FPS กูวิ่งพันกว่า มายัง
มา
แป๊บ เมมอยู่ ผู้หนาว โอ้ไม่เห็นคมเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมืดเปล่ามืดเปล่าเข้าหัวครับเข้าหัวครับ
เฮ้ยอะไรวะ
เข้าหัวครับเข้าหัวครับน้องมีคลิปครับ
โอเค โอเค
มีคลิปครับ
<laughs> โอเค อ่อนให้ไงเห็นไม่ได้เล่น
เฮ้ยไม่เกี่ยวหรอก
มา
อ่อนเอง เดี๋ยวขออนุญาตดีคลิปอ๋อไอ้เหี้ย
เร็ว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 
เอาไอ้ปอนเดี๋ยวแป๊บนึง
User disconnected from your channel.
เลยอะไรก็ช่างเถอะ
มา ลีลาเป็นเลิศ
แป๊บดิโอ้
เริ่ม
มาดิมาดิมาดิดันมาดิดันมาดิดันมาดิ ดันมาดิดันมาดิ เฮ้ย อันนี้ต้องออกจากเซิร์ฟปะไม่ต้องออกใช่ปะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอเคหนึ่งเท่านะ
เออ
เออ
แป๊บแป๊บซื้อกลมาเคลียร์โลก่อน
เอากูต้องซื้อทนายใหม่ด้วยเหรอ
เออก็ซื้อกล่องอะ
เอา
โอ้ เคลียร์โลอยู่โอ้
มึนและมึนและ
มา เฮ้ย เฮ้ยทำไมยิงไม่ออกแป๊บนึงโอ้ออกละมา
โอ้โหล่อง
มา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 
ยิงไม่ออก โอ้ M1 มึงแรงยังวะ
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวกูเล่น M1 บ้าง M1 ยิงทีครึ่งหลอดอ่ะสองนัดตายอ่ะ
อะไร ไอ้นี่มันก็ตายไอ้นี่มันก็เจ็บเหมือนกัน
มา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 ไม่เกี่ยว
2-1นะ
เอ๊ะต่อให้
บุกเด
เอา พี่ก็ปลูกให้แล้วอ่ะ
เฮ้ย
อย่าพูดเยอะไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะนะน้องเข้าใจปะ
สองเท่า
เข้าใจปะ
สองเท่า
ไม่ชอบ
โอเคสองเท่าแล้ว
ไม่ชอบแค่นั้นแหละไม่ชอบเข้าใจปะ
มามามา
ไม่ชอบไม่ต้องพูดเยอะนะครับน้องเข้าใจปะ ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันทำได้ไงวะไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่ชอบ
เหี้ย
<coughs>
สองเท่ามา
อะไรอะไร ร่องสองเท่า เอายังครับ เอ้า กูตั้งโล่ไม่ติด
อ่ะสามเท่าสามเท่า
เออมาเถอะตั้งโล่ติดเมื่อกี้ไม่ตายหรอก จะหลุด
<laughs>
โอ้ M1 แม่ง damage ไอ้นั่นเยอะ
ไม่เกี่ยววะ
M1 damage ไอ้140 SP damage ไอ้ เดียวเอง เอายังครับ
มาเด
ไหนอะ
นี่โอ้
ยัง
มา เฮ้ย
แค่นั้นแหละ แค่นั้นแหละน้อง
เหี้ยอะไรวะ
อย่าพูดเยอะ ไม่พูดเยอะครับ
อ่ะ
ไม่พูดเยอะครับ
ก็สามเท่าครับสามเท่า
อะไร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  โอ้โหล่องสามเท่าดู
เออสี่สี่สี่สามห้าสี่สามห้าโอ้ย
<coughs> กูต้องเห็นหน้าขาวอ่ะวันเนี้ย
โอเค
มาเปลี่ยนมุมนี้เปลี่ยนมุมนี้มานี่ เอายัง
มา
โอเคจบนะครับ
โอ้ยเหี้ยเลยเนี่ย
หน้าขาวมา หน้าขาวมา หน้าขาวมาแล้วจะให้แก้มือถ้าพี่แพ้จะเดี๋ยวทาคืนให้โอเคป่ะ
สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ๊ายบายครับทุกคน